สวัสดีครับกับผมนายคามิน Channel ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีครั้งที่108นี้ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์พระ sriariya maitreya ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ปี 60 นะฮะงวดนั้นเนี่ยทางฝั่งของใครคนใดสักคนหนึ่งเนี่ยไม่หมวดจรูญก็ครูปรีชา30 ล้านบาทใครคนใดคนหนึ่งเป็นเจ้าของคนที่ไปเป็นคนนี่เลย
วันนี้เป็นวันอังคารที่ 20 ตุลาคมพุทธศักราช 2563
คือบ้านของหมวดจรูญหรือลุงจรูญนั่นเองคุณผู้ชมฮะวันนี้เมื่อทางฝั่งของครูปรีชามีการฟ้องร้อง
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 108แล้วนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ของหมวดจรูญหรือลุงจรูญเนี่ยเป็นระยะเวลา 3 ปีเต็มๆแล้วที่สู้กันเรื่องที่ศาลเนี่ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คุณผู้ชมครับโดยศาลชั้นต้น เคยมีการตัดสินคดีนี้ไปแล้วนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ในคดียัก
สัมมาสัมพุทธัสสะ
โจทก์ครูปรีชาเนี่ยเป็นโจทก์ยื่นฟ้องทางฝั่งหมวดจรูญ
นะโมพุทธายะ
มีการตอนนั้นก็มีการเลิกอายัดเงินไป
พระพุทธไตรรัตนญาณ
25 ล้านบาทที่เหลืออยู่ในบัญชีของหมวดจรูญด้วยนะฮะแต่ประเด็นก็คือว่าพอวันนี้มีนาปี 62ปีที่แล้ว
มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ
ศาลชั้นต้นไม่ได้มีคำตัดสินออกมาก็ยกฟ้องนะ
ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา
แล้วก็ครูปรีชาก็ช่วยอุทธรณ์ต่อตอนแรกเบื้องต้นเนี่ยก็มีการ
อัคคีทานังวรังคันธัง
ศาลคือมีการนัดฟังคำพิพากษาของอุทธรณ์
สีวลีจมหาเถรัง
วันที่ 5 มกราคม
อะหังวันทามิทูระโต
เมื่ออุทธรณ์สรุปแล้วกลายเป็นวันนี้ฮะ
อะหังวันทามิทาตุโย
ศาลอุทธรณ์ภาค 7ก็จะมีการนัดฟังคำพิพากษาของ
อะหังวันทามิสัพพะโส
เลย สรุปว่าคุณผู้ชมฮะตลาดช่วงเช้าตั้งแต่เช้า
พุทธธัมมสังฆปูเชมิ
ลุงจรูญฮะก็เดินทางมากับทนายผู้เสียหายก็คือทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิด
สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา
มาตั้งแต่เช้าเลยนะครับคุณผู้ชมประมาณ 8 โมงกว่าๆนี่
สัพเพสังฆา ภารปัตตา
ทางที่เดินมา
ปัจเจกานัน
โดยผู้สื่อข่าวได้มีการไปพูดคุยแล้วโดยทางฝั่งของหมวดจรูญเองลุงจรูญ
จะยังพรัง อรหันตานัน จะเตเชนะ
สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะว่าวันนี้ก็ยังมั่นใจอยู่ว่า
รักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ
ศาลท่านก็จะ เหมือนกับมีการตัดสินพิพากษาเป็นจริง
ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ
ก็คือว่าจะยกฟ้องลุงจรูญ
ข้าพเจ้านายคามิน Channel ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมี
มีการ ชั้นต้นต่อไป โดยลุงจรูญบอกว่าเนี่ยผมเนี่ยรอวันนี้มานานแล้ว
ครั้งที่ 108 นี้
แล้วถ้าศาลให้ความเป็นธรรมกับตัวของตนได้
ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์
ให้คืนตามศาลชั้นต้นก่อน ผมจะใช้เหตุผล
พระ sriariya เมตไตรในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ในการดำเนินคดีกับ เมื่อกรณีก็คือครูปรีชา
ข้าพเจ้าพร้อมที่จะทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่แห่งนี้
พูดง่ายๆว่า ถ้าวันนี้ศาลยืนตามศาลชั้นต้นปุ๊บเนี่ย
ขอให้ข้าพเจ้าทำให้ประสบผลสำเร็จในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ลุงจรูญ จะมีการฟ้องกลับครูปรีชาโดยทันทีนี่คือฝั่งของหมวดจรูญหรือลุงจรูญนะครับส่วนทางฝั่งของครูปรีชาเองวันนี้เดินทางมาในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกาหลังหมวดจรูญนะฮะสักประมาณ 15 นาทีได้ทางฝั่งครูปรีชามากับสโลแกนเดิม
ความจริงก็คือความจริง
ความจริงก็คือความจริงนี่ยังยืนยันเหมือนเดิมฮะแล้วยังมั่นใจ 100% ว่าเจ้าของสลาก30 ล้านรางวัลที่ 1เนี่ยยังเป็นตัวเองอยู่คุณผู้ชมครับหลังจากนั้นทั้งหมดทั้งมวลก็มีการเข้าไปในศาลอุทธ